อากาศร้อนๆ นะครับ อีสานลั่นทุ่ง 1992 พาพี่น้องมาชมน้ำตก น้ำตกนี่เป็นน้ำตกประดิษฐ์นะครับ ของโรงเรียนราษีไศลนะครับ มีโอกาสได้มาคุมสอบโอเน็ตเด็กน้อยนะครับ พ้อน้ำตกอยู่หน้าอาคาร ก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพื่อจะได้เป็นไอเดียในการนำไปเฮ็ดน้ำตกอยู่ข้างบ้าน ข้างสำนักงาน อันนี้เป็นก้อนหิน หินทรายก้อนใหญ่ๆ นะครับ เอามาวาง เอามาจัดวางเรียงกัน ให้มันซับซ้อนกัน แล้วก็มีต้นไม้ ต้นจันทน์ผานะครับ อยู่ข้างๆ มีต้นจันทน์ผา มีต้นกระโดนน้ำนะครับ แล้วต้นไม้ชนิดต่างๆ อันนี้สงสัยจะเป็นเอื้องนานะครับ น้ำตกตัวนี้มีสองชั้นนะครับ ชั้นที่สามก็จะเป็นแอ่งน้ำนะครับ ไหลลงมานะครับ มีคลองไหลผ่านไปนะครับ ทางพุ้นก็จะเป็นสะพานข้ามคลองนะครับ เป็นสมุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นะครับ เก้าอี้ที่ประดิษฐ์ขึ้นมา เอาไว้นั่งอ่านหนังสือ เอาไว้นั่งเล่นนะครับ ในช่วงเช้านะครับ พ้อกันส่ำนี้นะครับ พี่น้องคงสิได้ไอเดียนะครับ นำไปจัดสวนหน้าบ้าน นำไปเฮ็ดน้ำตกน้อยๆ หน้าบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ